กินดองอ้ายสิฮ้องใส่งานว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้เสียใจ เคยตั๋ว เคยต้ม เคยแอบไปมีผู้ใหม่ เคยเป็นคนหลายใจ ฮักไผบ่ฮักจริงสิสาปสิแช่งให้เจ้าถืกเขาทิ้ง เพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เท่ดอกเด้อนา
โอ้โหล่าสุดนะครับทุกคนบอสโจก็ได้ปล่อยทีเซอร์เพลงจบแบบบ่เท่ออกมาแล้วนะครับในวิดีโอเนาะเราจะเห็นหนุ่มโบวัชระนะครับ ผิดคาดมากเลยทุกคนคือผิดคาดนะครับ เรามองว่าหนุ่มโบวัชระเนี่ยจะเป็นพระเอกนะครับ แต่ในทีเซอร์เนี่ยเหมือนจะเป็นตัวร้ายนะ ก็มีก้อยชาลินีนะครับเป็นนางเอก แล้วก็มีคุณวัดศิวดลนะครับ เล่นด้วยกัน เหมือนแบบคือเพลงอ่ะต้องพูดถึงเนื้อหาเพลงท่อนฮุกก่อนนะครับ จะบอกว่าฟังรอบแรกคือรอบต่อมาคือร้องได้เลยนะทุกคนถือว่าติดหูมากๆ แล้วอุ้มเชื่อว่าเพลงนี้นะครับโอ้โหคน cover กันทั่วบ้านทั่วเมืองแน่นอนสำหรับเพลงบอสโจนะ เนื้อหาคือแบบเป็นเพลงอกหักเหมือนเดิมนะครับ อยากจะถามบอสโจอยู่เหมือนกันว่าฝังใจอะไรกับการอกหักหรือเปล่า เพราะว่าเพลงบอสโจเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเพลงอกหักเกือบทุกเพลงเลยนะทุกคน อุ้มว่าเพลงนี้เนี่ยวันแรกเนี่ยเอากี่ล้านวิวดีนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน แต่เพลงเนี่ยก็คือติดหูแล้วแล้วก็เพราะทุกคนมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับน่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนที่อกหักหรือเครียดแค้นกับแฟนเก่าหรือทุกคนใน MV น่ะมันหนุ่มโบดูร้ายมากเลยนะ ก็คือเขาแต่งงานกันอยู่นะครับ แล้วก็ไปเหมือนชี้หน้าเขาแล้วเขาก็ทะเลาะกันนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่า MV เนี่ยจะแซ่บแค่ไหน และเพลงนี้น้องอุ๋งอิ๋งจะเล่นเป็นใครนะทุกคนเห็นมีฉากปั่นจักรยานด้วยนะครับ เล่นเป็นน้องสาวนางเอกหรือเปล่า หรือเล่นเป็นลูกหรือเปล่านะ เป็นลูกใครหรือเป็นพี่น้องของใครนะครับ ฝั่งไหนเดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน จะบอกว่าน่าติดตามมากๆเลยเพลงนี้สำหรับเพลงของบอสโจจบแบบบ่เท่นะครับ 27 มีนาคมนี้ปล่อยแน่นอนได้ฟังพร้อมกันทั่วประเทศแน่นอน รอ recap แบบเต็มๆ คืออดใจไม่ไหวแล้วแค่ทีเซอร์ก็ปังแล้วนะทุกคนนะ